นี่คุณพูดจริงๆใช่ไหม
เตอร์
คุณจะให้สัมภาษณ์ในฐานะซูเปอร์แมนเหรอ
มัน
พร้อมนะ
เริ่มเลยคุณนักข่าว
ซูเปอร์แมน
ครับคุณเลน
พักหลังมานี้คุณโดนวิจารณ์หนักเรื่องที่คุณ
ผมบอกฮู้ว่านักแค่ไหนแต่
หนักมากๆ รัฐมนตรีกลาโหมออกมาพูดว่าจะตรวจสอบสิ่งที่คุณทำ คุณคุณขำเหรอ
ตรวจสอบผมกะผมยึดสงครามนะ
ก็อาจจะ
บ่อาจจะหรอกผมยึดไปแล้ว
คุณลักลอบเข้าประเทศมาแบบผิดกฎหมาย
คุณเล่นอีเลยกะ
ฉันไม่ใช่คนที่ถูกสัมภาษณ์นะซูเปอร์แมน คุณปรึกษาประธานาธิบดีหรือเปล่า
เออ บ่
คนมองว่าคุณเป็นตัวแทนของอเมริกา
ผมไม่ได้เป็นตัวแทนของใครเลยนอกจากตัวผมเองเพื่อที่เพื่อที่จะยักความดี
เป็นฉันคงต้องคิดให้รอบคอบกว่านี้ และก็ต้องคิดถึงผลที่จะตามมา
แต่ว่าผู้คนกำลังจะตาย เฮ้เซียว มองตังนี่ บอกว่าคิงจะยากอย่างกับฮาลูเธอ แผนของคิงบ่สำเร็จเนอะ โจกดีแล้วกัน
โอ้ยนี่ไม่ใช่เวลาเล่นนะ
โหดขนาดนี้ยังหาว่าเล่นแหมกะ